ยกตัวอย่างอย่างนี้กัดบนเครื่อง hard นะครับ ดอก diameter 15R 3.5 เราจะเห็นว่ามีทั้ง feed 3,000 6,000 นะครับ
ก็ feed วิ่งไม่เท่ากันเลยค่ะ
ในเนื้อโปรแกรมก็จะเห็นว่ามี feed กำกับซึ่งอันนี้แหละมันเป็นการ optimize ให้ดีนะครับ หลังจากที่ทำ CAM แบบอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยตัวโปรแกรมเขาจะปรับแต่ง feed ในการเดินให้อัตโนมัตินะครับ
อัตโนมัติ
โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตัวซอฟต์แวร์เลยนะครับ ก็ ทำงานได้ง่ายมากก็แค่กดปุ่มกด run
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีครั บ
ทุกท่านเข้าสู่รายการ TTT
TTT Trick Tech Talk
Trick Tech Talk นะคะ รายการที่เราเนี่ยจะมานำเสนอเทคโนโลยีการออกแบบ การผลิตในเชิงวิศวกรรมเนี่ยที่จะเข้ามาช่วยยกระดับขีดความสามารถของเรานะคะ ให้มันเหมาะสมนะคะกับสถานการณ์ยุคปัจจุบันนี้ แล้ววันนี้นะคะปอยนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ แล้ววันนี้ปอยมากับ
สมเกียรติครับ
พี่สมเกียรตินะคะ ซึ่งวันนี้เราสองคนเนี่ยจะมาพูดคุยกันในส่วนของเนื้อหาในหัวข้อของ AI Cam ระบบทำแคมอัจฉริยะนั่นเองแต่ก่อนที่จะเริ่มรายการกับพี่เกียรติขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะกับ
ครับผม
กิจกรรมนะคะที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะกับงานของ Makino นะคะ Makino Techno Show นะคะอันนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 25 ถึง 26 นี้ค่ะพี่เกียรติก็ทาง
ครับ
4D เนี่ยก็ได้รับเชิญไปออกบูธด้วยนะคะ ก็เป็นการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยไปให้ทุกท่านได้ดูกัน ถ้าท่านไหนสะดวกก็แวะมาเจอกันที่งานได้นะคะ
ครับ
งานก็จัดที่ Makino Technical Center ค่ะ ตรงพัฒนาการนะคะ ก็ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญได้เลย มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะคะทำให้แบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานช่วยเรื่องของการทำงานได้
ก็ทั้งเทคโนโลยีการ
หลากหลายค่ะ
machining นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับว่าสามารถที่จะ
ใช่
ไปอัปเดตข้อมูลกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะหัวข้อเรื่องของเราเนี่ยก็จะมาพูดในส่วนของ AI Cam นะคะ คือระบบการทำแคมอัจฉริยะนั่นเองค่ะพี่แกค่ะระบบการทำแคมอัจฉริยะ
ครับ
จริงหรือเปล่าพี่
ก็ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับว่าในส่วนของการทำแคมแบบอัตโนมัติเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้จริงหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับก็มี
ค่ะ
AI เข้ามาช่วย ซึ่งจะช่วยให้เราทำงาน Machining นะครับ Machining Center ตัวนี้ให้ทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีความปลอดภัย
อืม
เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวนี้มาดูกันว่า AI เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในการทำงานในด้านของแคมของเราเนี่ยยังไงได้บ้าง ก็วันนี้พี่เกียรติมีโชว์ให้ดูด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
โอเค
ก็ในส่วนของ เทคโนโลยี AI Cam นะครับ เราเรียกว่า NCBrain AI Cam นะครับ ซึ่งต้องเท้าความก่อนอื่นนะครับว่าต้นทุนในการ Machine ของเราเนี้ยหลักๆที่เราสูญเสีย เวลาไปเนี่ยมันก็ทำให้ เวลาในการ machine ที่นานมากขึ้นก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตของเราเนี้ย มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งองค์ประกอบในการทำให้ต้นทุนมันเพิ่มมากขึ้นเนี้ยก็ มีอยู่หลาย process ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชนิดของ tool ที่มีหลากหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
มีหลายแบบให้เลือก ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เกิดความสับสนในการที่จะเลือกประเภทของ tool ที่จะใช้ในการ machine อาจจะเลือก tool แบบไหน ออกมา tool ในซอฟต์แวร์ CAM กับ tool ใน shop อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าในเรื่องของฟังก์ชันของตัวโปรแกรม CAM เองนะครับ
โปรแกรม CAM
ซึ่งประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์ CAM แต่ละยี่ห้อ ก็มีประสิทธิภาพที่ไม่เหมือนกัน
แตกต่างกัน
รวมทั้งในส่วนของ ความสามารถของคนที่ใช้
ของ ค่ะ
ที่จะไป apply โปรแกรมให้เข้ากับงานของเราเนี่ย ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เราใช้เวลาในการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่การทำงานในรูปแบบของอัตโนมัตินะครับ
ของอัตโนมัติ
ซึ่งเทคโนโลยี AI CAM นะครับก็จะมาช่วยในเรื่องของการทำ CAM นะครับแบบอัตโนมัตินะครับ โดยตัวซอฟต์แวร์ CAM เองเนี่ยก็จะทำ CAM automatic ตาม
ค่ะ
Cutting Process ที่มีอยู่ตาม ตัว Cutter Holder นะครับที่มีอยู่ ในคอมพิวเตอร์กับที่ Machine นะครับจะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะช่วยทำให้เราทำ CAM ได้อย่างอัตโนมัตินะครับ รวมไปจนถึงในเรื่องของการ Optimize G-code นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ทำ CAM เป็นอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการปรับแต่ง G-code ให้เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็ รวมถึงในเรื่องของการตรวจสอบเนื้อเหลือต่างๆ การ นำเอา 3D Model Electrode มาทำการ
ค่ะ
recheck
ค่ะ
อีกทีหนึ่งก็สามารถที่จะทำงานได้เพื่อ confirm ว่าไองานที่เราผลิตออกไปเนี่ย มัน ผลิตออกไป มีความเรียบร้อยหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการทำงานของตัวเทคโนโลยี AI CAM เนี้ย ประกอบไปด้วยทั้งในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับซึ่งในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ก็คือมีซอฟต์แวร์นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการทำ CAM แบบอัตโนมัติการ
ก็คือสร้าง process ในการจัดงานให้หมดเลยค่ะ
ถูกต้องใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของการ Optimize G-code นะครับเพื่อให้เป็น G-code ที่ดีที่สุดนะครับ
เหมาะสม
จุดไหนควรจะเดินเร็วเดินช้า
ค่ะ
จุดไหนมี Overload เพิ่ม Tool Path ให้อัตโนมัติอะไรประเภทนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนการ Verify นะครับเนื้อเหลือนะ
ค่ะ
ครับว่า หลังจากที่เรา Machine เสร็จเรียบร้อยแล้วมีเนื้อเหลือ บริเวณส่วนไหนบ้างนะครับ ในส่วนที่ 4-6 ก็จะเป็นในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็เรามีเทคโนโลยีตัว
ค่ะ
Holder นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบ shrink fit ถึง 15 หัวด้วยกันนะครับ
15 หัว ค่ะ
ซึ่ง 15 หัวตัวนี้ก็คือเป็นตัวคัตเตอร์พื้นฐาน
ค่ะ
นะครับ ที่เราสามารถที่จะรองรับงาน machine อย่างประเภทพวกนี้ก็คือถ้าเป็น BT40 นี่สามารถกัดลึกได้ระดับ
อืม
150มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวคัตเตอร์เราก็จะมี คัตเตอร์ end mill นะครับ มีดอกคาร์บายเม็ด
ค่ะ
insert พวกนี้นะครับก็เรียกง่ายๆว่า
อืม ครบ
ครบจบนะครับ
อืม
เราทำเป็น
ค่ะ
solution แบบ automatic ให้นะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่าการประยุกต์ใช้งานของเทคโนโลยี AI CAM นะครับ
อืม
ตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นลูกค้าที่ machine ในเมืองไทย
ค่ะ
นะครับ ตัวอย่างเช่นทางซ้ายมือนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นซอฟต์แวร์ CAM ปกติ
ค่ะ
นะครับทำการเปรียบเทียบ machine นะครับ
อืม
ด้วยเทคโนโลยี AI CAM นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเดิมที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยนะครับใช้เวลาในการ machine อยู่ที่
อืม
75 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ ด้วยเทคโนโลยี AI CAM เนี่ยมันสามารถที่จะลดเวลาลงได้เหลือ 42 ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะลดเวลา
ค่ะ
machine ลงได้ถึง 33 ชั่วโมงนะครับไอการลดเวลา
ค่ะ
machine time ตรงนี้ลงไปมันจะทำให้เรามีกำไรเพิ่มมากขึ้นถึง
ก็เป็นลดในส่วนของต้นทุนลงไปได้ด้วย
ใช่ อย่างอันนี้ก็สามารถที่จะ เพิ่มนะครับ เพิ่มกำไรได้
อืม
24,000 นะครับ
อืม อันนี้ต่อชิ้นต่อเครื่องนะคะใช่
ต่อชิ้นใช่ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบดูนะครับว่า ในส่วนของเดี๋ยวผมเปิด ในส่วนของพื้นที่นะครับในการ machine เนี่ยเราจะเห็นว่า ตัว AI CAM เนี่ยสามารถที่จะ machine เนื้อได้มากกว่านะครับ
อืม
เนื่องจากว่า ด้วยเทคโนโลยีของตัว holder และตัวคัตเตอร์มันสามารถที่จะเข้า
ค่ะ
ซอกมุมอับต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ
ได้ดีกว่า
แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพผิวถ้าทำการเปรียบเทียบมันก็ดูด้วยสายตาก็รู้อยู่แล้วว่ามันกัดได้ดีกว่านะครับ
รู้เลย ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นยัง ช่วยเพิ่มความมั่นใจกับพนักงานนะครับว่า เวลาปล่อยงานออกไปมันสามารถที่จะเดินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าไอ้ชิ้นงานมันจะมีปัญหาหรือไม่นะครับ อันนี้ก็รูปชัดๆให้ดูนะครับ จะเห็นว่าพวกนี้นะครับเนื่องจากว่า ลูกค้าเองเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับนะครับว่าเวลาเราทำ CAM เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือ1คนไม่ใช่ 1 เครื่องหรือ 1 ชิ้นงานนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
มันอาจจะต้องมีการ ทำโปรแกรม CAM เนี่ย support หลายๆ machine เพราะนั้นในเรื่องของความละเอียดการทำ
อืม
CAM เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่มีความละเอียดมากพอนะครับ
อืม
ก็คืออาจจะทำได้ประมาณนึงแล้วที่เหลืออย่างอันนี้คือไปผ่าน process การ EDM นะครับ
EDM
แต่ว่า Process การ EDM ตัวนี้มันจะต้องไปผลิตตัวอิเล็กโทรดทั้ง
ตัวอ่าค่ะ
rough semi
ก็เพิ่มต้นทุนของเราเข้าไปอีก
finish ใช่ ใช่แล้วก็ระยะเวลาในการ EDM ก็นานกว่าการ
อืม
machine แน่นอนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับให้เห็นว่าการนำไป ประยุกต์ใช้งานนะครับของเทคโนโลยี AICAM เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่า ชิ้นงานอื่นๆล่ะวิธีการใช้งานตัว
อืม
AICAM ขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง หลักๆ มีอยู่แค่ 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 1 เราจะเปิดตัว 3D โมเดลที่เราจะทำการ
ค่ะ
Machine เนี้ยรับเข้ามาใน AICAM นะครับ เมื่อรับเข้ามา AICAM เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนที่ 2 ก็คือกำหนดขนาดของ Material ที่เราจะ Machine นะครับ แล้วก็เลือกตัว Cutting Process ที่มีอยู่ใน AICAM นะครับ แล้วก็กด Run Simulate แค่นี้เองนะครับ เมื่อเรา Run Simulate เสร็จเรียบร้อยนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ G code ที่ผ่านตัวการ Optimize แล้วเราจะเห็นว่าในจุดที่มีเนื้อเหลือมาก จะ feed อยู่ที่ 2,000 ส่วนที่เดินเนื้อน้อยก็ F 9,000 อันนี้เป็น process semi finish นะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการ machine จริงเป็นยังไงบ้างนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้กัดบนเครื่อง hard นะครับ ดอก diameter 15R 3.5 เราจะเห็นว่ามีทั้ง feed 3,000 6,000 นะครับ
ก็ feed วิ่งไม่เท่ากันเลย
ในเนื้อโปรแกรมก็จะเห็นว่ามี
ค่ะ
feed กำกับ
อืม
ซึ่ง อันนี้แหละมันเป็นการ Optimize ให้ดีนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ทำ CAM แบบอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยตัวโปรแกรมเขาจะ ปรับแต่ง feed ในการเดินให้อัตโนมัตินะครับ
อัตโนมัติ
โดยที่ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตัวซอฟต์แวร์เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ ทำงานได้ง่ายมากก็แค่กดปุ่มกด run simulate แค่นั้นนะครับ
อืม
อีกหนึ่งอันนะครับก็เป็น ดอกนะครับ finish นะครับด้วยเทคโนโลยี finish แบบ 6 ใบ
อืม
นะครับตัวดอกกัดเองเนี่ยก็จะเป็น เราสามารถเลือกดอกกัด finish เนี่ยเป็น Blue Note ได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นค่า default ของตัวโปรแกรมให้เลยนะครับว่า main finish เนี่ยก็จะเป็น 8R3 นะครับ 8R3 นี้ ใช้เทคโนโลยี 6 ใบ blade นะครับ ก็ เวลากัดรวมอยู่อาตีสักประมาณ 19 ชั่วโมง สภาพก็ยังเหมือนใหม่เลยนะครับ
อืม ก็ช่วยลดการสึกหรอของ tool ลงไปได้ด้วย
ถูกต้องใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เรา machine ด้วยวิธีการทำงานแบบ
อืม
Automatic ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชิ้นงานเมื่อกลับออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ
อืม ผิวสวยเลยนะคะ
ชิ้นงานใหญ่นะ
ค่ะ
อีกชิ้นงานหนึ่งนะครับก็เป็นชิ้นงานที่โชว์ความลึกในการ
อืม
machine นะครับชิ้นงานตัวนี้ลึกประมาณสัก 150 นะครับ ก็อันนี้ต้องการทดสอบนะครับว่า tool ในเซตของ AICAM เนี่ย สามารถที่จะ machine ได้ มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนการทำงานเหมือนเดิม 1 เราเปิดตัว 3D Model ที่ต้องการ machine นะครับ ขั้นตอนที่ 2 กำหนดขนาด ของ วัสดุที่จะใช้ในการ machine นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 ก็กด เลือกตัว cutting process นะครับ ซึ่งใช้เป็นค่า default ได้เลยนะครับ ก็กด all start นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ
อืม
ประมาณ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานในรูปแบบของ การทำ CAM แบบอัตโนมัติได้แล้วนะครับ
อืม
นี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า tool ที่ใช้ในการ machine เนี่ยก็เป็น G-code ที่ผ่านการ Optimize เสร็จเรียบร้อยก็จะเห็นว่ามี
อืม
feed กำกับ ทุกจุดเลยนะครับอันนี้หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการต่อ
ค่ะ
tool นะครับนี้ยกตัวอย่างเช่น งานที่มีความลึกมากๆเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีการ เรียงลำดับ tool ให้นะครับ tool สั้น
ค่ะ
ก็จะกัดได้เท่าที่สามารถที่จะ machine ได้ยกตัวอย่างเช่น 8R3 เป็น main finish นะครับตัวโปรแกรมเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ L 30 เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นโปรแกรมก็จะคำนวณให้เองหลังจากสร้าง toolpath เสร็จเรียบร้อย Optimize ให้นะครับว่า ส่วนไหนที่ machine แล้วชนโปรแกรมจะ delete
อืม
toolpath ทิ้งให้ แล้วก็มาต่อด้วย
แล้วเปลี่ยน
10 L 40 นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มาความยาวที่เพิ่มมากขึ้นก็จะมาทำการ remachining ในส่วนของระดับความลึกที่
ค่ะ
tool 8R3 L30 เนี้ยไม่สามารถ machine ให้นะครับ หรืออีกหนึ่ง operation นะครับก็จะเรียกเป็นดอก ถ้าเกิดว่าL40 ได 10 L40 เนี่ยไม่สามารถ machine ได้ละก็จะไปเรียก tool 12R1
ค่ะ
L65 ออกมานะครับ
ออกมาใช้แทน
ซึ่ง รอยต่อลักษณะแบบนี้นะครับมันจะทำให้การ machine ของเราเนี้ย machine ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็อย่างรอยต่อที่เห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ทาง AI Cam เนี้ยเราเคลมมันอยู่ที่ระดับ 5 ไมครอนเท่านั้นนะครับของรอยต่อซึ่ง
อืม
โดยดูจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณภาพผิวที่ได้เนี่ยเนียนมาก
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของเทคโนโลยีการทำ CAM แบบอัตโนมัตินะครับ ที่จะช่วยให้เราทำ CAM ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยหลักๆของตัวเทคโนโลยี AI CAM นะครับ ก็คือจะช่วยให้เราลดข้อผิดพลาด ในการผลิตนะครับ
ค่ะ
หรือในการ machine ลงมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะลดเวลาในการ
ลดเวลา
machine ลงมาได้เป็นอย่างดีนะครับ
อืม
แล้วก็ ลดในเรื่องของพื้นที่ที่เราจะต้อง EDM นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังสามารถที่จะช่วยลดต้นทุนในส่วนของตัว tooling ลงไปนะครับ
คูลิ่ง ค่ะ
เนื่องจากว่าตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะไม่มีอุบัติเหตุในการ machine นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะช่วยทำให้เพิ่ม
ประสิทธิภาพของงานของเราด้วย
ประสิทธิภาพในการทำงานของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็แน่นอนว่า มันทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ
อืมค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่จะ
เทคโนโลยี ที่ทาง 4D ของเราเนี่ย
ใช่
อยากจะนำเสนอกับทุกๆท่านนะคะให้รู้ถึงเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยเราเกี่ยวกับการทำ
ครับ
CAM ลดเวลาในการ machining ลงนะคะลดของค่าใช้จ่ายในเรื่องของต้นทุนต่างๆนะคะก็เป็นอีกซอฟต์แวร์หนึ่งที่น่าสนใจ
ซึ่งสมัยนี้ยังไงก็ต้องเป็นเทคโนโลยี AI นะครับ
ใช่ค่ะทำให้เราลดเวลาในการทำงานลงนะคะเพิ่มประสิทธิภาพก็อันนี้จะเป็นช่องทางนะคะการติดต่อ ติดตามของเราทาง 4D นะคะก็มีทั้งเพจ Facebook ต่างๆนะคะก็หรือว่าจะเป็น
ครับผม
LINE แอดก็ได้ถ้า ผู้ชมคนไหนนะคะสนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกับงานที่เราจะไปออกบูธกันนะคะของที่บริษัท 4D Corporation นะคะกับงาน Makino Techno Show นะคะก็ใครสนใจก็ AI Cam เนี่ยก็ไปเยี่ยมชมเราที่บูธได้ไปพูดคุยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะจัดขึ้นวันที่ 25-26 ตุลานี้นะคะก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ปอยกับพี่เกียรตินะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีเทคโนโลยีหรือว่าเทคนิคการทำงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยมานำเสนอทุกท่านนี่ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปอยกับพี่เกียรติต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ